สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อครับเด้อ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาล่าตามหาปลาช่อนใหญ่คือเก่าครับพี่น้อง มาดงหม่องเก่าครับพี่น้อง ดง เอิ้นหยังอะ ดง มันเป็นห้วยเก่าพี่น้อง มันเป็นห้วย มื้อนี้ได้เหยื่อมาครับพี่น้อง ได้เหยื่อปลาขอนมาครับ ปลาช่อน ลองเบิ่งพี่น้อง ใส่เหยื่อ เอ้า ใส่เหยื่อเขียด ปลาบ่ค่อยกินครับ มันเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนฤดูฝนแล้วครับ ก็เลยลองนี่ ได้ปลาค่อน้อยมาครับนี่ ปลาเข็งตัวหนึ่ง ปลาเข็งก็เหย้าแล้วพี่น้อง อยากเหย้าจักหน่อย ว้าย คือโดดดองดีแท้ กับเขียดคือเก่าครับ เอามาผสมปนเปกัน แล้วก็มีจิหล่อตัวหนึ่งครับ เอาเบ็ดมา 20 หลังครับมื้อนี้ มาหม่องเก่าหมายเก่าที่ปลาค่อตัวใหญ่ๆ นะครับ ใส่โลพี่น้อง อันเฮ็ดเบ็ดมาใหม่นี่พี่น้อง เบ็ด พี่น้องเบิ่ง เบ็ดใหญ่พี่น้อง อันนี้เอาไว้ถ้าเกี่ยวกับปลาค่อใหญ่ <laughs> อันส่วนเบ็ดธรรมดานี่ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ บ่อยากคมเลยพี่น้อง เบ็ดบ่อยากคมเลยพี่น้อง ปักก็ยังบ่เข้าอยู่ครับ ลองเบิ่งครับ ไอ้พวกเนี่ยจะใส่เหยื่อเขียดครับ ไอ้พวกเบ็ดดอกใหญ่นี่จะใส่เหยื่อปลาช่อนนะครับ มีอยู่สี่ห้าหลังครับ เฮ็ดมาสี่ห้าหลัง ลองเบิ่งครับ ลองเปลี่ยนเหยื่อเบิ่ง เปลี่ยนฤดูก็เปลี่ยนเหยื่อเบิ่งเนาะ ปลามันก็ตามหน้าตามเวลามันแหละครับพี่น้อง ส่วนมากก็เป็นเหยื่อปูครับ ที่มันคัก แต่ว่าเพิ่นทันได้เกี่ยวข้าวนะพี่น้อง หาปูยากยาก แต่ไปลงหาปลาขอนนำเพิ่น เพิ่นก็ยังด่าคอเอาอยู่ มา สิพาพี่พาน้องเบิ่งหมาย เบิ่งหมายเด้อครับ อึ๊บ นี่ครับ เป็นห้วย เป็นหม่องที่มันหกๆ อยู่พี่น้อง นี่ คืออยู่ครับ ว่าหันปลาสวบบักแฮง เบิ่มโลด ปลาค่อใหญ่สวบ แถวนี้ก็สิมีปลาคือกันนะครับพี่น้อง ปลาขึ้นมาหากิน มา เริ่มหลังแรกโลดแล้วพี่น้อง นี่แหละหลังแรก แถวนี้ใส่เขียดเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เขียดแซมเปิลไปก่อนครับ นี่แหละพี่น้อง ได้บ่ได้ก็จั่งว่ากันใหม่ มื้อนี้ โอ้ย มื้อนี้นี่ มันต้องได้ล่ะพี่น้อง ปลาค่อใหญ่นี่ นี่ครับ หาพอได้ป่นเด้อพี่น้อง พอได้ป่นได้นึ่งไป ยามบ่มีแนวอยากแนวกินกะหาใส่เบ็ดใส่ขอนำบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง ไปลุยครับ ลุยต่อ ลุยต่อ เขียดกะโตใหญ่ๆ โตอ้วนโตพีพี่น้อง นี่ๆ พี่น้อง หม่องนี้นี่ปลาค่อใหญ่หลาย เอา เขียดคือเป็นแนวนี้ โอ้ ขามันของพี่น้อง เอา คือปีนลางงางอยู่ ว่าหั่นขาปีนลางงางอยู่พี่น้อง เอา เอา หลังนี้บ่มันสิได้ปลา ของดี โอเค โอ้ คักแล้วพี่น้องนี่ ปลาค่อใหญ่ออกมาจากโซนนั้น ถ้าเบิ่ง ถ้าฟัง มันสิสวบให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อ แต่ว่าผมก็บ่แน่ใจว่าหมากเบ็ดนี่สิเอาอยู่บ่เด้อพี่น้องเด้อ คันมันกินนี่ เดี๋ยวจั่งมาลุ้นนำกันพี่น้อง เขียดตัวใหญ่ครับ โอ้ เยี่ยมครับพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงครับ ตะเว็นกำลังสิตกดินพี่น้อง โอ้ บรรยากาศดีเด้อพี่น้องเด้อ อยู่บ้านเฮานี่ หย่อนมานี่ได้บ่เนาะ จักหลังหนึ่ง นี่ โอ้ มันเหมาะ มันเหมาะเลยพี่น้อง เหมาะ เหมาะ พอดี ปักหลักไว้แน่นๆ จักหน่อยครับ เบ็ดมักหายครับ ปลาเอาไป ปลาเอาไปเรื่อยของผมนะ น้ำลงเลยตัวพี่น้องทางนี้ ย่างข้ามได้อยู่ครับ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง โอ้ น้ำลึก มาทางพี้พี่น้อง โอ้ เห็นซุมปลาลูกคอกอีกแล้วพี่น้อง นี่มันต้องมีแม่ปลาลูกคอกแล้วพี่น้อง มันบ้อนตุ้มตามตุ้มตามอยู่นี่ นี่ครับ ปลาลูกคอกหมู่ใหม่เด้นี่ โอ้ เพิ่งเกิดเลยพี่น้องนี่ แดงๆ น้อยๆ นี่ นี่ครับ มาบัดนี้ละ แม่ปลาลูกคอกต้องมาแล้วพี่น้อง เลาะไปทางห้วยพุ้นพี่น้อง ข้างๆ กัน ไปเลาะไปทางพุ้นอีกครับ จักสองหลัง ปลาน่าสิชุมอยู่พี่น้อง แถวนี้ แต่บ่รู้ว่าเบ็ดนี่สิเอาอยู่บ่เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าโตส่ำแขนนี่น่าจะอยู่อยู่ครับ น้ำเริ่มเลิกแล้วครับ ปลาสวบข้างหลังพี่น้อง ว่ามันแม่นหรือบ่ เอาตรงนี้ละ หาปลาค่อใหญ่นี่ เอาหลังสุดท้ายของหมายนี่เด้อพี่น้อง เอาหม่องนี้เด้อ เอานี่ครับ เขียดตัวพอดีสวบ ปลาค่อสวบเทื่อเดียว อู้ ตกใจ ปลาสวบแฮงหลาย ตกใจพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวเปลี่ยนหมายไปทางพุ้นครับผม เปลี่ยนหมายไปทางพุ้น เหลือเบ็ดอยู่นี่จักหลังเนาะ เขียดกะเบิดแล้วพี่น้อง เฮาได้ใส่เหยื่อปลาค่อเฮาแล้ว ทีเด็ด ทีเด็ด มาพี่น้อง เหยื่อเด็ดเฮามาแล้วบาด ปลาค่อน้อย ปลาค่อน้อย โอ้ย โดดแข็งดีขนาดเลย ห้าวขนาดพี่น้อง นี่ครับ เกาะนี่ก็ได้เด้อครับพี่น้อง เพราะผมอยากเกาะช่วงหลังจักหน่อยนะ ให้เพิ่นได้ลอยนะ นี่ ประมาณนี้ครับ เอานี่ นี่ ปักแน่นๆ พี่น้อง นี่พี่น้อง ล่าปลาค่อใหญ่ต้องเอาปลาค่อน้อยล่าพี่น้อง นี่เป็นจั่งใดคือบ่พี่น้อง โอ้ ผมก็ว่ามันคือคักๆ แล้วมื้อนี้ ได้ป่นแท้ๆ มื้อนี้ ค่อหลังที่สองนี่ นี่พี่น้อง รอชมผลงานโลดพี่น้องเอ้ย ผมว่ามีโตแท้ๆ ละมื้อนี้ เอานี่จักหลังครับ ทำงานเด้อปลาช่อนเฮา ต้องปักเลิกจักหน่อยพี่น้องเด้อ เดี๋ยวปลาใหญ่พาไปนี่ เสียดายอีกครับ โอเค เอาหลังสุดท้าย โอ้ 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 เมิน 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 หลังสุดท้ายปลาค่อใหญ่เด้อนี่ โอ้ มันหมานเด้อพี่น้องเด้อ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวจั่งมาลุ้นนำกันครับผม นี่แหละเหยื่อที่เด็ดเฮามื้อนี้ก็เปลี่ยนให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ หมายหม่องเก่า หม่องที่ปลาค่อตัวใหญ่ๆ พี่น้อง นี่ เขาเจ้าว่าหน้าแล้ง เมษา น้ำบกครับ น้ำบกนี่เขาเจ้ามาเอาปลานี่บอก โอ้ย สุดยอดเลย เดี๋ยวจั่งมาลุ้นนำกันครับพี่น้อง โอเคครับผม กดติดตามไปครับผม
มายามเบ็ดครับพี่น้อง มายามเบ็ดยามมื้อแลง โอ้ พี่น้อง เบ็ดหมูบ นี่ โอ้ เหลือหยังให้พี่น้องเบิ่งบ่น้อนี่ โอ้ เดี๋ยว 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 ปลาหยังพี่น้อง โอ้ จกขึ้นมาแล้วพี่น้อง หมากเบ็ดอยู่ไสน้อบาด โอ้ นี่ โอ้ย ปลาไหลแท้ๆ พี่น้อง ลากลงในฮูเลยครับนี่ หมากเบ็ดยังอยู่อยู่ น่าจะหลุดครับผม มาบ่ทัน เขียดยังอยู่พี่น้อง เหลืออยู่ โอ้ พี่น้อง เห็นปลาสลิด นี่ๆๆๆ ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอามือเบิ่ง โอ้ ตัวใหญ่แฮงพี่น้อง โอ้ พี่ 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 สลิดแม่ไข่ โอ้ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ กำลังหาหม่องส้น โอ้ แล้ว ปื๊ด พี่น้อง ตัวนี้แฮงตัวใหญ่ ป๊าด พี่ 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 พุ้นน่ะ ปู๊ด ปลาสลิดแหม โอ้ ต้องมาแก้มือพี่น้อง พุ้น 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 สมวก สมวก ว่าสิเอามือคุบเอาบ่ได้ เอา พี่น้อง ฝั่งนั่นได้ลุ้นอยู่หลังหนึ่ง <laughs> แต่ว่าปลาไหลบ่ได้ติดเลยพี่น้อง เอา มาลุ้น มาลุ้นเบ็ดยักษ์เฮา เบ็ดปลาค่อเฮานี่ โอ้ หล่อนพี่น้อง หล่อน หล่อนคักๆ นี่ เบ็ดใหญ่เฮาหล่อนพี่น้อง เดี๋ยวเฮาเสียบไว้คือเก่าครับ เอา นี่ เปลี่ยนปลาเข็งบัดทีนี้พี่น้อง ลองปลาเข็งเบิ่ง นี่ครับ หาฟุกปลาค่อใหญ่ หลังนี้ยังอยู่พี่น้อง นี่ บ่หล่อนครับนี่ แต่ว่าซ่อมเบิ่งก่อน ปลาค่อใหญ่คือบ่เห็นมา มันสิกินนำยามแลงยามดึกพุ้นล่ะพี่น้อง ปลาก็ได้ มาเบิ่งเพราะมันบ่หล่อนซื่อๆ พี่น้อง ผมก็ได้ โอ้ย กบมันทำมาหลายแท้กบ โอ้ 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 กบ เอา หลังสุดท้าย หลังสุดท้ายเหลืออยู่ครับ เดี๋ยวเบิ่งไกลๆ เห็นมันดึงอยู่พี่น้อง นั่นน่ะ นี่มันยังอยู่อยู่ครับ ไป เฮานอนหลับฝันดีครับพี่น้อง มื้ออื่นเช้าจั่งมาลุ้นนำกันครับผม ผมก็สิรอลุ้นมื้ออื่นเช้าพุ้นล่ะ เพราะว่าใส่เบ็ดปลาใหญ่มันก็ต้องรอเวลาจักหน่อยครับ หม่องย่างก็มีแต่โศก มีแต่ขี้ตะโหลกพี่น้องเอ้ย เอ้า มื้อนี้ยามแลงบ่มีแต้มให้พี่ให้น้องเบิ่งก็ถือว่าได้ลุ้นอยู่ครับพี่น้อง หลังหนึ่ง ได้ลุ้นปลาไหลใหญ่อยู่ครับ เกือบแม่นได้ปลาไหลใหญ่ให้พี่น้องเบิ่งแล้วก่อนนอน คันได้นี่ตัวใหญ่แท้เด้ ปลาไหลเพิ่น ไปพี่น้อง ผมก็มาฮอดรถละ ฝันดีครับพี่น้อง พ้อกันมื้ออื่นเช้าแล้วเฮาคือเก่าครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อครับ ยามมื้อเช้า 6 นาฬิกาบ้านเฮาพี่น้อง หมอกแลงบ่พี่น้องเบิ่ง โอ้ หมอกแหม น้ำหมอกแฮงคักพี่น้อง พาพี่พาน้องมายามเบ็ดครับ เบ็ดใส่เหยื่อ เหยื่อปลาค่อ เหยื่อจิโป่ม เหยื่อเขียดโม่พี่น้อง ใส่ทุกเหยื่อครับ ลองเบิ่งอันใดสิกินดี อันนี้ใส่ไว้ก่อนพี่น้อง บ่ทันได้กิน เตรียมถุงมาใส่แล้วพี่น้อง ผมว่ามันสิได้จักโตอยู่ เอ้า มาลุ้นนำกันพี่น้อง หว่างหั้นขี่รถมาจอด <laughs> ขี่รถมาจอดไว้ใต้เฮือนเขาเจ้า แตนรุมหัว แต่ว่าบ่ตอด เอ้า ซ่างเป็นเด้พี่น้อง เกือบถืกแตนตอดแต่เช้าเลย มันบ่แม่นแนวเด้นี่ เอ้า นี่ มาเบิ่งหลังแรก เบ็ดใหญ่เฮา เหยื่อปลาค่อ ห้วย <laughs> คือหล่อนดีแท้พี่น้อง โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว มีลุ้น มีลุ้น แต่ว่าหลังนั้นตึงๆ เหยื่อจิโป่มพี่น้อง เหยื่อจิโป่มคือตึงๆ เอ้า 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 หมานแล้วพี่น้อง เหยื่อจิโป่ม อู้ อู้ ไอช่อนครับ ไอช่อน ไอช่อนกินเหยื่อจิโป่ม มันจั่งซี้นี่แหม ใส่งามๆ ไอช่อนกินเหยื่อจิโป่มครับ นี่ โอ้ ได้ผลเลย ได้ผลเลยครับ เหยื่อจิโป่มนี่ได้ผลเลย ได้ผลเลย ได้ผลครับ แต้มแรกครับ มา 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 นี่พี่น้อง โอ้ หมานแล้วครับผม เตรียมถุงมาใส่อย่างดีพี่น้อง ตัวนี้ประมาณ 3 ขีด 4 ขีดครับ ปลาตัวใหญ่นะครับ น้ำหนักดี ไซส์กำลังขายนี่ แบบนี้ ไม่ใช่ไซส์กำลังกินนะครับ ไซส์กำลังขาย <laughs> มันไม่มีขายพี่น้อง ไปลุ้นหลังต่อไปครับ นี่เดินไปแถวนี้แหละ พอได้ลุ้นอยู่ครับพี่น้อง โอ้ พี่น้อง เบ็ดใหญ่ คือเป็นจั่งซี้บาด โอ้โห ลุ้น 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 เหยื่อปลาค่อ เหยื่อปลาค่อ เหยื่อปลาค่อใหญ่ อู้ย บ่อยู่เลยพี่น้อง ว่าหั่นโก่งอยู่ ว่าจั่งซี้ ว่ามันสิมีปลา มันกินแต่ยามใดบุนี่ โอ้ เกือบไปแล้วพี่น้อง เกือบแตก แจ็คพอตแตกนี่คักเลยพี่น้อง ไปลุ้นหลังต่อไปครับ เกือบแล้ว เกือบแล้ว โอ้ ตัวนี้ยังทำงานอยู่เบิดคืนเลยพี่น้อง โอเค ไว้นี่ละพี่น้องนี่ หามีปลาค่อใหญ่มาสวบ มาฝั่งนี้ครับ เป็นเหยื่อเขียดโม่เด้อบัด โอ้ ปลาลูกคอกคือหลาย นี่ ปลาลูกคอก มาลุ้นเหยื่อเขียดโม่นำกันนี่ สิมีแต้มให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกบ่ โอ้ มิดซีรี มิดซ้อยม้อย โอ้ หลังนี้คือเป็นจั่งซี้พี่น้อง โอ้ หลังนี้คือโก่งเลยพี่น้อง อุ้ย นึกว่าโก่งคือกัน เดี๋ยว เดี๋ยว จกเบิ่ง จกเบิ่ง หามีปลาไหลใหญ่ โอ้ โอ้ย บ่ดึงมือผมเลย โอ้ย บ่มีพี่น้อง บ่มี ปลาไหลดึงลงไปกินนี่ โอ้ เนียนคักๆ หักเลยพี่น้อง เบ็ดผม เบิ่งนี่ หักเคิ่งเลย โอ้ ดึงแฮงแท้ แต้มเดียว ยังบ่หล่อนเลยพี่น้อง เมื่อคืนเห็นปลาสลิดอยู่นี่หลายหลายพี่น้อง จะแม่นพลาดคัก ถ้ามีแนวสักเอานี่บ่ ได้เมือปิ้งแล้วพี่น้อง ปลาสลิดตัวใหญ่ๆ ลงน้ำบัดทีนี้ ลงเล่นน้ำ นี่บ่ทันได้หล่อนอยู่พี่น้อง ยังบ่หล่อน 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 เปลี่ยนหม่อง โอ้ เลิก เปลี่ยนหม่อง เปลี่ยนหม่อง หลังนี้กะ มันหยังโดดไปพี่น้อง แม่นหยัง แม่นหยัง อู้ กบ ดำขมึมเลย เอา อึบ ปลาสวบเขียด เอา โอเคพี่น้อง สำหรับเช้านี้ นี่ครับ มีแต้มอยู่หนึ่งแต้มครับ โอ้ย ได้ทำน้ำพริกอยู่พี่น้องเอ้ย นึกว่าสิบ่ได้เฮ็ดหยัง ใส่สามเหยื่อนะครับ ติดอยู่เหยื่อเดียวคือเหยื่อที่เป็นเหยื่อจิโป่มครับ เหยื่อจิหล่อพี่น้อง คัก โอ้ มันสิไปหาไสล่ะ เขาขายตัวละ 2 บาทพุ้นเด้ โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับเด้อ ยามมื้อเช้านะครับ ไปหากินกาแฟ ชมบรรยากาศนะครับ ข้าวแตกฮวง โอ้ย คักแล้วพี่น้อง โอเคครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ฮักเด้อแชนแนล ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ